อนาคตของนายกรัฐมนตรี
ครับ
คือเหลือเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์แล้วนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีถอดถอนนายกเศรษฐานะคะซึ่งแม้ว่าจะมีกระแสวิจารณ์กันว่าใครจะมาเป็นนายกคนต่อไปแต่คุณเศรษฐาบอกเลยไม่หวั่นไหวนะคะยังทำหน้าที่นายกอย่างเต็มที่ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยถึงคดีคำร้องของอดีต สี่สิบ สวค่ะที่ให้พิจารณากรณีนายกเนี่ยไปแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาสิ้นสุดลงหรือไม่นายกบอกว่าเซ็นลงนามและส่งคำแถลงปิดคดีไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมแล้วก็พอถามว่ามั่นใจไหมท่านไม่ตอบนะคะท่านบอกว่าเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมส่วนตัวตอนนั้นเนี่ยก็ทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตส่วนที่วิเคราะห์กันถึงชื่อนายกสำรองคุณเศรษฐายิ้มค่ะแล้วบอกว่าก็แล้วแต่จะคิดนะส่วนตัวยังทำงานในฐานะนายกอย่างเต็มที่ไม่ว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรก็พร้อมน้อมรับค่ะ
อันนี้มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับผมไม่อยากไปก้าวล่วงว่าผมมั่นใจไม่มั่นใจอะไรยังไงผมผมมั่นใจว่าผมทำงานทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์ครับก็แล้วแต่ครับก็แล้วแต่จะคิดกันไปนะครับแต่วันนี้ผมทำงานเต็มที่แล้วก็ยัง แล้วก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับส่วนวันที่สิบสี่ยังไงศาลตัดสินออกมายังไงก็น้อมรับนะครับ
เมื่อกี้คุณนุ่นบอกว่าท่านนายกเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมและส่วนตัวทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็เลยมีคนบอกว่าประโยคนี้มันคุ้นๆนะมันมาอีกแล้วเหรอบกพร่องโดยสุจริตอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะฮะสิบสี่ สิงหาคมนี้
สิงหาคมนะคะ
นะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาคุณสมบัติคุณเศรษฐาเนี่ยแหละนะครับ
ถูกต้องค่ะทีนี้คนหนึ่งนะ
อืม
อดีตสววันชัยสอนสิริออกมาโพสต์คลิปแสดงความเห็นเลยว่าสมมุติว่าคุณเศรษฐาหลุดเก้าอี้นายก
อืม
ตามหน้ากระดานเมืองไทยแล้วเนี่ยตามหน้ากระดานการเมืองไทยแล้วมีแค่พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลเท่านั้นที่จะได้นั่งเก้าอี้นายก
อ้าว
เขาบอกว่าที่วิเคราะห์กันเนี่ยว่าคุณอนุทินบ้างแหละพลเอกประวิตรบ้างแหละ
บ้านในป่าป่าในบ้านนี่ไม่มีไม่มีหวังมั้งนายกส้มหล่น
ดูดูจำนวน ถูกต้องคือดูจำนวนสสในมือเขาด้วยแล้วต่อให้รวมกันสามพรรคคือรวมพรรครวมไทยสร้างชาติอีกพรรคก็จะมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเสียงดังนั้นมองเลยว่าคุณอนุทินถ้าจะได้เป็นนายกนะก็ต่อเมื่อย้ายไปอยู่เพื่อไทยเท่านั้น
เพื่อไทยและคุณทักษิณเขาจะไปยอมให้คุณอนุทินเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีทางคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ต่อเมื่อ มาสังกัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าตราบใดยังอยู่กับคุณเนวินแล้วก็เป็นพรรคภูมิใจไทย ชาตินี้ชาติหน้าถ้ามีเสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบยังไงยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ปิดประตูเลยนะฮะ
ค่ะ
บรรดารัฐบาลขั้วเก่าสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีหวังเลยเหรอฮะ
ค่ะดังนั้นก็มองว่าน่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะที่ได้นั่งนายกคนต่อไปค่ะ
ฮะ ผมฟังผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะ
คุณวชัยพูดว่าคุณอุ๊งอิ๊งเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่น่าเชื่อฮะคุณผู้ชมฮะถ้าย้อนไปหลายปีก่อนถ้าแล้วแกพูดบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกผมยังไม่เชื่อเลยนะฮะ
นะ การเมืองเป็นเรื่องลมเพลมพัดนะคะคุณตุ๋ยฮะ เราไปดูปัญหาในพรรคพลังประชารัฐกันบ้างคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคยอมรับว่าเมื่อวานนี้คุยกับรองหัวหน้าพรรคหรอคะ
เออ อุ๊ย ทำไมเสียงอ่อยๆฮะ
เสียงเปลี่ยนนะคะคุยกับรองหัวหน้าพรรคคุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะซึ่งก็บอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีท่านรับฟังแต่ขอให้เลิกคุยการเมืองก่อน
อืม
ให้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นพูดได้นะคะยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องขับออกจากพรรคส่วนกระแสข่าวที่ว่าคุณสามารถโทรไปขอโทษร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วนั้นคุณสามารถถามกลับว่าใครบอกไปถามเขาสิ
อืม อืม
เรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นอดีตไปแล้วเราคุยเรื่องอนาคตกันจะดีกว่าแต่ล่าสุดมีคนจีบคุณสามารถแล้วนะคะ
อืม ครับ
สสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นกรรมการบริหารพรรคค่ะคุณยูนายดีวาบาได้โพสต์คลิปในสตอรี่นะคะให้กำลังใจคุณสามารถบอกเนี่ยเป็นคนกตัญญูต่อพรรคต่อหัวหน้าพรรคและบอกด้วยว่าตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักและศรัทธาหัวหน้าพรรคตัวเองเช่นกันแล้วก็ทิ้งท้ายว่าพรรคผมยังขาดโฆษกพรรคนะครับ
เดี๋ยวนะฮะแล้วคุณเต้มงคลกิจล่ะฮะ
อุ๊ย
<laughs> คุณเต้มงคลกิจก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันไม่ใช่เหรอฮะ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่มีโฆษกพรรคถูกไหมฮะยังไม่ได้มีการแต่งตั้งใหม่นะครับ
ยังค่ะก็มองว่าอาจจะเคมีเดียวกัน
เออนะครับ